ที่ฝึกมามันหายไปไหนหมด ออกจากคอร์สกรรมฐานแล้วหายหมดเลย ก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในโลกของอดีตบ้างอนาคตบ้าง อยู่กับคนซึ่งมาทะเลาะกับเราบ้าง คนที่มาชวนเราทะเลาะเนี่ยจริงๆถ้าเปรียบเป็นรถแสดงว่าเครื่องยนต์เขากำลังเสีย พอมาชวนเราทะเลาะเราทะเลาะตอบเครื่องยนต์เราเสียหนักกว่าเขาอีก ระบายของเสียใส่กัน วิธีอยู่กับปัจจุบันนี้ก็คือการฝึกสติตามแนววิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง เรื่องนี้คงต้องยกตัวอย่างให้ฟัง อาตมาภาพได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครั้งหนึ่งมีคนไปถามหลวงพ่อชา ตอนที่ท่านบินไปเมืองนอกแล้วเครื่องบินตกหลุมอากาศ ญาติโยมตกใจมาก โยมคนหนึ่งก็ไปกระซิบถามว่าหลวงพ่อ ตอนที่เครื่องบินตกหลุมอากาศหลวงพ่อเอาใจไว้ที่ไหน หลวงพ่อก็บอกว่าอาตมาก็เอาใจไว้ในที่ที่มันควรอยู่ แล้วโยมเอาใจไว้ที่ไหน ใจโยมตกถึงพื้นนานแล้วค่ะ เครื่องยังไม่ตกเลยนะ ตายตั้งแต่เครื่องยังไม่ถึงพื้นน่ะ ตกใจนั่นเองเนี่ยที่เราบอกว่าตกใจตกใจคือใจมันตก พอใจมันตกก็ตกใจ แต่คนซึ่งอยู่กับปัจจุบันเป็นปรากฏการณ์ข้างนอกจะสั่นไหวยังไงก็ตามข้างในไม่กระเทือนทุกกระทบ กิเลสไม่กระเทือนแต่ทุกกระทบธรรมกระเทือน ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้ก็คือทรงนั่งสมาธิอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบใต้ต้นไม้ ใกล้ๆกันนั้นมีฟ้าผ่าโคของชาวนาตายไป7 ตัว พอฝนซาฟ้าสว่างมีคนไปกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่าทรงได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหมพระพุทธองค์บอกว่าฉันไม่ได้ยิน เพราะอะไร พระองค์ไม่ได้ส่งใจออกไปตามเสียงฟ้าเสียงฝนแต่เก็บใจไว้ในที่ที่มันควรอยู่ นั่งนิ่งๆแต่เป็นการนิ่งอย่างตื่นรู้ พระวิปัสสนาจารย์บางท่านท่านเรียกภาวะนี้ว่าน้ำไหลนิ่ง น้ำไหลนิ่ง คือเราดูข้างบนเนี่ย มันนิ่ง แต่ข้างในพื้นน้ำนี่มันไหล แต่เพราะมันไหลอย่างนิ่งๆเราจึงมองไม่เห็นความไหลของมัน น้ำมันจึงไหลนิ่ง คนซึ่งมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็น ข้างนอกยุ่งยังไงเขาก็มีความสุข ยกตัวอย่างอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มเนี่ยอยู่บนเก้าอี้วีลแชร์ตลอด ท่านเป็นครูสอนพละศึกษานะเรียนจบใหม่ๆกำลังได้บรรจุเป็นครู อยู่มาวันหนึ่งไปช่วยเพื่อนสอนนักเรียนกระโดดน้ำ กระโดดลงไป ผิดท่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเพื่อนอุ้มจากน้ำไปไว้ที่โรงพยาบาลเป็นอัมพาตไปครึ่งซีก ครูหนุ่มหมดอนาคตทันที ท่านก็คิดว่าเอาละที่ฉันเป็นอัมพาตเนี่ยมันก็คงจะตายในไม่กี่เดือน คือภาวนาให้ตัวเองตายเพราะว่าทุกข์มากๆเลยทุกอย่างมันดับไปหมดเลย จะแต่งงานก็ไม่ได้แต่ง เป็นครูก็ไม่ได้เป็นจะบวชอีกไม่กี่วันก็ไม่ได้บวช อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม จมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์16 ปี ช่วงแรกๆท่านก็คิดว่าปีนี้มันไม่ตายปีหน้าคงตาย ปีหน้าไม่ตายปีต่อไปมันคงตาย แล้วมันก็ไม่ตายเลยลากยาวไป16 ปี อ่านหนังสือธรรมะหมดเป็นตู้ตู้ วันหนึ่ง คุณพ่อหรือคุณแม่ไปได้เทปของหลวงพ่อคำเขียนมา หลวงพ่อคำเขียนลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนสอนวิปัสสนาสายเคลื่อนไหว เขาเรียกว่า Dynamic Meditation คือสอนให้ตื่นรู้ด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนไหนก็ได้ยกมือก็ได้กระดิกมือก็ได้ อาจารย์กำพลทองบุญนุ่มตัวชาไปครึ่งซีกเคลื่อนไหวได้เฉพาะนิ้วมือ พอได้ฟังเทปธรรมะของหลวงปู่หลวงพ่อคำเขียนเท่านั้นเอง ทุกครั้งเอาแต่อ่านอ่านมา10 กว่าปีดับทุกข์ไม่ได้แต่ครั้งนี้จะลองปฏิบัติจึงลองขยับมือ รู้หนอรู้หนอ ขยับมือ พอขยับได้ไม่นานเท่าไหร่สติ ซึ่ง มีบ้างขาดบ้างนั้นได้รับการกระตุกให้ตื่นขึ้น พระพุทธเจ้าซึ่งจำศีลอยู่ในจิตใจของอาจารย์ ได้รับการเคาะประตูให้เปิดประตูออกมาโปรดท่าน ในตัวเรานี้มีพระพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่ข้างในนี้นะเราต้องขยันเคาะประตูให้ท่านตื่นนะ อย่าให้พระพุทธเจ้าภายในนี้หลับตลอดชีวิตนะ ทุกครั้งที่เรากำหนดลมหายใจนั่นแหละคือการเคาะประตูให้ตัวสติมันตื่น ตัวสติคือตัวพุทธะนั่นเองอาจารย์กำพลขยับมือขยับมือขยับมือ พอตัวสติมันตื่นเต็มที่วันหนึ่งท่านแยกกายแยกจิตออกจากกันได้ แล้วท่านก็เห็นตัวเองอย่างชัดเจนว่าอ๋อตัวที่มันป่วยนี้คือตัวกาย ไม่ใช่จิต แต่ที่ฉันทุกข์มา16 ปีเพราะอะไรเพราะจิตของฉันมันไปแบกกาย ก็เลยนึกว่าทุกข์พอแยกจิตออกจากกายแยกกายออกจากจิต ความทุกข์ของกายอยู่ที่หนึ่งแต่ใจนั้นผ่องใสเบิกบานมีความสุขมาก ทุกวันนี้ทั้งที่เป็นคนพิการแต่เดินทางไปสอนกรรมฐานทั่วประเทศไทย เจออาจารย์เมื่อไหร่ยิ้มเมื่อนั้นมีความสุขมากเพราะอะไร เพราะว่าท่านดำรงชีวิตโดยการอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา มีสติตลอดเวลา พอเรามีสติตลอดเวลาความทุกข์ก็เข้ามาไม่ได้ จิตของเรามีลักษณะพิเศษก็คือจะรับอารมณ์ทีละอย่าง ถ้าช่วงไหนก็ตามที่จิตของเรามีสติเต็มตัวอยู่ตลอดเวลา กิเลสมันจะไม่มีที่ให้แทรกซึมเข้ามา แต่ถ้าช่วงไหนจิตของเราไม่มีสติ ช่วงนั้นกิเลสมันจะสัมปทานยึดพื้นที่หมดเลย โลภโกรธหลงเดินพาเหรดเข้ามาครอบงำเรา แต่ถ้าช่วงไหนจิตของเรามีสติช่วงนั้นกิเลสมันมาหาเรา มันเข้ามาแทรกซึมในเราไม่ได้มันก็ไปหาคนข้างๆคนข้างๆก็ทุกข์ไป อันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเราฝึกสติเราก็อยู่กับปัจจุบันได้ แต่ถ้าไม่เคยฝึก ตัวความคิดเนี่ยจะดึงเราไปในอนาคตดึงไปในอดีต อาตมาภาพเคยเจอคุณโยมท่านหนึ่ง คุณผู้ชายเสียไป10 กว่าปี ทุกๆปีถ้าถึงเวลา ที่คุณผู้ชายเสียเนี่ย ครบรอบวันตายจะไปทำบุญ7 วัด และวันหนึ่งก็ไปทำบุญกับอาตมาภาพ ทำบุญถวายสังฆทานเราก็ให้พร สังเกตดู ทำไมรับพรไปด้วยร้องไห้ไปด้วย น้ำที่ใช้กรวดกับน้ำตามันไหลพร้อมกันเลยเว้ย มือก็กรวดน้ำน้ำตามันก็ไหล มันยังไง เราก็ถามว่าจะรับพรไหม รับค่ะท่าน รับแล้วก็เช็ดน้ำตานะ บอกว่ามันเช็ดไม่ได้ท่าน ไม่รู้จะทำยังไงละเหลือฉันคนเดียว เราก็บอกเหลือคนเดียวได้ยังไงลูกๆ 4-5 คนเนี่ย ดูสิเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นเจ้าของบริษัท อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยลูกๆ4 คนเนี่ย คุณโยมก็บอกว่า ลูกก็ส่วนลูกท่านแต่ดิฉันคิดถึงสามี สามีโยมตายมากี่ปีปีนี้เข้าปีที่10แล้วท่าน เป็นวันสามีแห่งชาติ ทุกๆปีพอถึงวันตายร้อง1 วัน ลูกๆไม่ห้ามเพราะอะไรมันกลายเป็นประเพณีไปแล้ว อาตมาเลยบอกว่า คุณโยมรู้ไหมที่คุณโยมทุกข์อยู่นี่นะ ถ้าคุณโยมฝึกสติกรรมฐานนะความทุกข์แบบนี้เขาเรียกว่าทุกข์เพราะเสียค่าโง่ ฝึกสติแล้วเนี่ยโยมน้ำตาไม่ไหลหรอก คนที่น้ำตาไหลคือคนที่ไม่เคยฝึกสติ เอ๊ะพระท่านพูดภาษาอะไร ไม่เคยได้ยินภาษาแปลกๆอย่างนี้เลย มันห้ามได้หรือท่านน้ำตาเนี่ย เราก็บอกว่าอย่าว่าแต่น้ำตาเลยที่ห้ามได้ ความคิดที่ทำให้โยมทุกข์เนี่ยเพราะสามีตายมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ถ้าทำตามอาตมาโยมก็ห้ามมันได้ วันนั้นรับ พรเสร็จอาตมาก็สอนฝึกสติกรรมฐานสติปัฏฐานฝึกกันตรงนั้น อีกปีหนึ่งมาทำบุญ อายุ65แล้วใส่กางเกงยีนมาทำบุญนะ โอ้ยมีความสุขมากท่าน โลกนี้มาเจอกันตั้งนานแล้ว เดี๋ยวนี้ทำสถิติไปอบรมมา11คอร์สกรรมฐานแล้ว เป็นผู้เชี่ยวชาญ ความทุกข์มาเนี่ยหัวเราะเยาะเลย สนุกมาก พอรู้ทันสมมุติแล้วเนี่ยจะทุกข์ก็ได้จะไม่ทุกข์ก็ได้ เห็นไหม จะทำตัวเป็นคนแก่แนวๆก็ได้65แล้วใส่รีไว เรียกว่าพอมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นหัวใจ